สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทิพย์อยู่ที่ ดินแดนพญายักษ์อธิบดีท้าวเวสสุวรรณนะคะ หนึ่งเดียวในโลกในจังหวัดลพบุรีนะคะ ที่นี่นะคะก็จะเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ด้านในมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ ค่ะแล้วก่อนจะเข้าไปนะคะ เราก็ต้องมาไหว้พระพุทธรูปประจำของที่นี่นะคะ นั่นก็คือพระพุทธเศรษฐีค่ะ ซึ่งเป็น พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ ที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปขอพรท่านก่อนที่จะเข้าไปนะคะ ค่ะและหลังจากเราไหว้พระประธานของทางที่นี่แล้วนะคะ เราก็จะนำดอกไม้นะคะ ที่เป็นดอกกุหลาบสีแดงธูปแล้วก็น้ำแดงนะคะ ไปไหว้ ถวายที่องค์ท่านกันนะคะ ไปค่ะ หลังจากที่เราไหว้องค์ท้าวเวสนะคะ เราก็จะปักแต่ดอกไม้นะคะ แล้วก็ถวายน้ำส่วนธูปนะคะ เราจะมาขอพร องค์พญายมราชต่อค่ะ
เห็นน้ำมันนี้เลย เห็นน้ำมันนี้เลยนะ ลูก
ขอให้ลูก
เปลี่ยนเป็นคนใหม่
เปลี่ยนเป็นคนใหม่
มีชื่อเสียงโด่งดัง
มีชื่อเสียงโด่งดัง
มีโชคลาภ
มีโชคลาภ
มีหน้าที่การงาน
มีหน้าที่การงาน
มีสุขภาพ
มีสุขภาพ
ที่ดีด้วยเถิด
ที่ดีด้วยเทอญสาธุ
เดี๋ยวข้างบนเลย เดี๋ยวเข้าไปเลยฮะ มาทำดูแล้วขวามาผมเลย ขวามาผมเดินไปลักษณะแนวนอนเรคุณตี้ครับ ผ่านแล้วเข้าอุโมงค์สำเร็จ เข้าที่เดิมแบบนี้3รอบครับ3รอบนะ เดินได้เลยนะ รองเท้าตรงนั้นเลยไปเลยแล้วขึ้นเลย อันนี้คือพญาปุริศาสตร์อันนี้ เป็นพญาปุริศาสตร์ผู้ดูแลทรัพย์สินสมบัติของปู่ฉะนั้นก่อนที่เราจะขึ้นไปหาปู่ขึ้นไปแล้วเราและครอบครัว
มีแต่สิ่งดีๆและเป็นครอบครัว
เสร็จแล้วไปขึ้นข้างบน ข้างบนจะมีปู่อยู่3องค์
ค่ะแล้วเมื่อเราเสร็จพิธีจากตรงท้าวเวสสุวรรณตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นไปทางด้านบนค่ะ เพื่อไปสักการะองค์ปู่กันนะคะ ซึ่งด้านบนจะมีองค์ปู่อยู่3ท่านนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปสักการะท่านกันค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือ องค์ปู่อธิบดีเวสสุวรรณนะคะ ทั้ง3องค์นะคะ ที่สามารถมาขอพรได้องค์ใดองค์หนึ่งนะคะ ที่นี่นะคะจะมีกฎอยู่ว่าห้ามบนนะคะ ให้เราขอเพียงอย่างเดียว ไม่ให้บนนะคะ เมื่อสำเร็จก็กลับมากราบท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วจุดนี้นะคะก็คือจุดไหว้องค์กุมารพยัคฆ์เดชนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาขอพรจากองค์กุมารได้นะคะ ก็จะมีคาถาให้ท่องอยู่ทางด้านล่างนะคะ พร้อมกับธูป5ดอกนะ
แล้วก็ขอโทษด้วย
ถ้าใคร ได้แล้วก็ กลับมาหาท่านด้วยนะคะ แล้วเมื่อเรามาถึงแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้นั่นก็คือการขอเลขจากกุมารพยัคฆ์เดชนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขอกัน2ตัวนะคะ เลขแรก เลข9 9 9 9อีกรอบนึงนะ3ตัว3ตัว0ไว้เป็นแนวทางของเพื่อนๆได้นะคะ แต่ว่าอย่าซื้อเยอะเนาะ ใครถูกแล้วก็อย่าลืมกลับมาติดตามช่องเรา <laughs> เดี๋ยวเราจะไปไหว้ ตรงจุดไหนเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตรงจุดนี้นะคะ เราก็จะมากราบสักการะองค์อธิบดีวิรูปักโขนคราชนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน มหาราชนะคะ แห่งเจ้าโลกทั้ง5นะคะ เรามาขอพรจากท่านกันนะคะ
ธุสาธุเจ้าปู่ศรีสุโธช่วยชีวิตเซโซของลูกด้วยนะสาธุสาธุเจ้าย่าประทุมมา
ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการมาสักการะองค์อธิบดีท้าวเวสสุวรรณที่ดินแดนพญายักษ์แห่งนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ให้มาที่นี่นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยให้มาเวลากลางคืนนะคะ จะศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับใครที่อยากมาก็ไม่ยากเลยนะคะ เปิด GPS มาตามทางได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ขาจร Ontour ก็ต้องขอลาไปก่อนและทริปหน้าเราจะไปที่ไหน เจอกันนะคะ สวัสดีครับ ขาจร Ontour